เรื่องการเปรียบเทียบราคารถยนต์มือสอง ที่เฮียตี๋เคยพูดไว้ ว่ารถ ต้องเปรียบเทียบปีเดียวกัน รุ่นเดียวกัน เราต้องดูว่ารถคันที่เราจะไปเปรียบเทียบเคยชนมาก่อนหรือเปล่าน้ำท่วมมาก่อนหรือเปล่าหรือพลิกคว่ำมาก่อนหรือเปล่าเพราะถ้าเราจะเปรียบเทียบเรื่องราคาเราต้องเอารถที่สภาพดีๆเปรียบเทียบกับรถสภาพที่ดีเหมือนกัน ถ้าเราเปรียบเทียบรถที่ไม่เคยชนมาและเอาไปเปรียบเทียบกับรถที่เคยชนมา ข้อมูลก็จะเพี้ยนกันไปเลยนะครับ แล้วพี่ก็จะหลงประเด็นกันไปถ้าพี่ดูรถไม่เป็นแล้วพี่จะรู้ได้ยังไง ปัจจุบันนี้ หายห่วงแล้วครับเรื่องนั้นเพราะว่าตอนนี้เต็นท์รถมืออาชีพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะมีการตรวจสอบโครงสร้างโดยบริษัทกลาง เพราะเป็นภาคบังคับของสถาบันการเงินในการปล่อยสินเชื่อซึ่งผลการตรวจสอบ ของบริษัทผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบโครงสร้าง จะบอกเกรดเป็นดาวกันไปเลยนะครับ และเขาจะระบุไว้ชัดเจนเลย ถ้ารถตรวจได้เกรดห้าดาวหมายถึงว่ารถไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือซ่อมแซมชิ้นส่วนที่สำคัญเลย ถ้ารถเกรดสี่ดาวหมายถึงรถที่ชนมา ถึงคานหม้อน้ำนะครับอาจจะเป็นคานบนหรือคานล่างก็ได้ถ้ารถตรวจมาได้เกรดสามดาวหมายถึงรถที่ชนมาถึง หัวชัสซีเลยนะครับ ถ้ารถตรวจสอบได้เกรดสองดาวหมายถึงรถที่เคยชนมาถึงห้องเก๋งและมีน้ำท่วมด้วย มาสรุปกัน ถ้ารถคันไหนตรวจสอบได้เกรดห้าดาวก็หมายถึงรถที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดและไม่เคยมีชนมาก่อนเลย ดังนั้นเวลาพี่จะเปรียบเทียบราคาพี่ต้องเปรียบเทียบรถเกรดห้าดาวกับรถเกรดห้าดาวนะครับ อย่าเอารถเกรดห้าดาวไปเปรียบเทียบกับรถเกรดสามดาวเพราะเกรดสามดาวหมายถึงรถที่เคยชนมาถึงหัวชัสซีเลยและเพื่อความสะดวกในการเปรียบเทียบราคาในท้องตลาดเฮียตี๋แนะนำนะครับนะให้ใช้แพลตฟอร์มรถดลใจ เพราะเป็นแพลตฟอร์มของสถาบันการเงิน ซึ่งเขาจะระบุโครงสร้างไว้ชัดเจนเลยว่ารถคันไหนตรวจสอบได้เกรดห้าดาวรถคันไหนตรวจสอบได้เกรดสี่ดาวรถคันไหนตรวจสอบได้เกรดสามดาว ถ้ารถตรวจสอบได้เกรดห้าดาวแล้ว รถเต็นท์ไหนๆเนี่ยเขายังระบุไว้ในสัญญาอีกว่าถ้าพี่ออกรถคันดังกล่าวไปแล้วไปตรวจสอบเจอว่ารถเคยชนมา พลิกคว่ำมาน้ำท่วมมา สามารถนำมาคืนได้ แบบนี้ก็สามารถทำให้พี่มั่นใจกันสุดๆไปเลยใช่ไหมครับ แบบนี้แหละครับที่เรียกว่าการตรวจสอบราคาอย่างถูกต้องและชาญฉลาดที่สุด พี่ๆครับ ถ้าพี่พี่ท่านใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับ และพี่ๆท่านใดที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮียตี๋หน่อยนะครับ และใครกดแชร์ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ